เรื่องที่ควรรู้เกี่ยวกับมหาวิทยาลัยนเรศวร สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนุ่นนะคะ ในช่อง Nun Ni Nan Non เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ คนที่จะมาเรียนมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ เป็นเรื่องที่ควรจะรู้อย่างมากเลยค่ะ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยค่ะไปเลย ก่อนอื่นนะคะนุ่นจะบอกก่อนว่านุ่นได้ไปศึกษาหาข้อมูลมาจากเว็บไซต์ต่างๆนะคะ ที่เขาบอกเล่าต่อๆกันมา แล้วก็เดี๋ยวนุ่นจะทิ้งเว็บไซต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้นะคะ ก็ถ้าหากว่านุ่นพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เราก็จะไปดูกันเลยค่ะ ชื่อเก่าของมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ ชื่อเดิมของมหาวิทยาลัยนเรศวรก็คือ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒวิทยาเขตพิษณุโลกนะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะก็เป็นชื่อมหาวิทยาลัยว่า มหาวิทยาลัยนเรศวร เราจะเรียกนักศึกษาที่มาศึกษาในมหาวิทยาลัยนเรศวรว่านิสิตนะคะ ซึ่งคำว่านิสิตเนี่ยค่ะจะใช้เรียกสำหรับบุคคลที่ศึกษาในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒแล้วก็มหาวิทยาลัยที่แยกตัวออกมาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะ ซึ่งมหาวิทยาลัยที่แยกตัวออกมาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะ ก็จะมีมหาวิทยาลัยนเรศวร มหาวิทยาลัยบูรพา มหาวิทยาลัยทักษิณ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม แล้วก็มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ดังนั้นนะคะ มหาวิทยาลัยนเรศวรแยกออกจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเราก็เลยเรียกว่านิสิตสำหรับผู้ที่มาศึกษาในมหาวิทยาลัยนเรศวรนั่นเองค่ะ โดยคำว่านิสิตนะคะ มีความหมายว่าผู้อยู่อาศัยนะคะ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยค่ะ ในช่วงที่เป็นโรงเรียนข้าราชการพลเรือนนะคะ ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แล้วก็ได้รับการสถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ที่ตั้งของมหาวิทยาลัยนั้น ถือว่าอยู่นอกตัวเมืองสำหรับผู้ที่มาศึกษาก็จำเป็นจะต้องพักอยู่ภายในมหาวิทยาลัยนะคะ เราก็เลยเรียกบุคคลที่อยู่อาศัยในนั้นว่านิสิต ซึ่งต่อมาก็จะมีมหาวิทยาลัยต่างๆ ที่กล่าวไปนะคะ มีลักษณะที่ตั้งที่ห่างไกลอยู่นอกตัวเมืองเหมือนกัน เราก็เลยเรียกว่านิสิตนะคะ ปัจจุบันนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีการพักอาศัยอยู่ภายในมหาวิทยาลัยนั้น แต่เราก็ยังนิยมกันเรียกคำว่านิสิตนั่นเองค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ จะเป็นอะไรไปไม่ได้ค่ะ นอกจากองค์สมเด็จพระนเรศวรนะคะ ที่ลานสมเด็จพระนเรศวรนะคะ จะสะอาดหูสะอาดตานะคะ ในช่วงที่สอบเสร็จหรือว่าในช่วงที่ใกล้สอบ ก็คือในช่วงที่สอบนะคะ จะมีคนไปบนไปบนองค์สมเด็จพระนเรศวรนะคะ ที่ลานสมเด็จ เมื่อบนเสร็จนะคะ แล้วได้สมหวังก็อาจจะมาแก้บนโดยการถูลานสมเด็จ โดยการวิ่งรอบลานสมเด็จ แล้วก็แก้บนโดยการถวายผลไม้ถวายตุ๊กตาไม้อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งในการถูลานเนี่ยค่ะ ก็จะอนุโลมให้เพื่อนสามารถช่วยได้สำหรับตุ๊กตาที่นำมาถวายนะคะ ก็จะต้องเป็นตุ๊กตาม้าช้าง แล้วก็ไก่ชนเท่านั้นนะคะ อันนี้นุ่นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องเป็นแค่นั้น แล้วก็สิ่งที่ห้ามนะคะ จากที่นุ่นได้ไปศึกษามาเขาบอกว่าห้ามนำผลไม้สีแดงทุกชนิดนะคะ มาถวาย ฉายาของมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกว่ามหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ มีสีประจำมหาวิทยาลัยอยู่ก็คือ สีเทากับสีแสดนะคะ ซึ่งสีเทานะคะ หมายถึงสีของสมองนะคะ สีแสดหรือว่าสีส้มเนี่ยค่ะ มาจากสีเหลืองผสมกับสีส้มนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นสีแสด ซึ่งสีเหลืองเนี่ยค่ะ เปรียบเสมือนพระพุทธชินราช พระคู่บ้านคู่เมืองของพิษณุโลกนะคะ และด้วยที่ตั้งนะคะ ที่อยู่ในพื้นที่ชื้นร้อน ยุงชุม ฉายานะคะ จึงตกทอดมาถึงรุ่นปัจจุบันนะคะว่ามอนอ เทาแสด แดดและยุงนั่นเองค่ะ เพราะว่าสีเทานะคะ เปรียบเสมือนสีของยุง แล้วก็สีแสดเปรียบเสมือนสีของแดด กิจกรรมยามว่างของเด็กมอนอนะคะ ก็คือการออกกำลังกายยามเย็นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่ลานสมเด็จที่อ่างเก็บน้ำในหอในนะคะ นอกจากนี้นะคะ อ่างเก็บน้ำหรือว่าสระในหอในนะคะ ยังเป็นสถานที่ที่ให้อาหารปลาได้อีกด้วย ที่มอนอนะคะ เราจะห้ามเรียกยามนะคะ แต่เราจะเรียกคำว่ารปภแทนนะคะ เพราะว่าจะเรียกยามนะคะ เขาบอกว่าจะถือว่าเป็นการดูถูกศักดิ์ศรีเขา ซึ่งรปภนะคะ ย่อมาจากรักษาความปลอดภัยนะคะ ซึ่งก็ต้องมีหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับเราในมหาวิทยาลัยนั้นนะคะ เราต้องให้เกียรติเขา โดยเราจะไม่เรียกเขาว่ายาม แต่เราเราจะเรียกเขาว่ารปภแทนค่ะ ทุกคนคะ ทุกคนเห็นตัวนี้ไหมคะ ใช่ค่ะ มันคือตัววรนุช หรือว่าเรียกอีกอย่างว่าสำหรับตัวนี้นะคะ ในมหาวิทยาลัยนเรศวร เราจะไม่เรียกว่าแบบนั้น เราจะเรียกน้องว่าน้องคิตตี้นะคะ วันดีคืนดีนะคะ เราอาจจะเจอน้องอยู่กลางถนนนะคะ อาจจะเบรกแทบไม่ทันหัวทิ่มก็ได้นะคะสำหรับป้ายมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยความเชื่อนะคะว่าห้ามถ่ายรูปกับป้ายมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ ไม่งั้นแล้วจะเรียนไม่จบ คนที่มีสิทธิ์ถ่ายกับป้ายมหาวิทยาลัยนเรศวรก็คือจะเป็นพี่บัณฑิตเท่านั้น อันนี้นุ่นก็ไม่รู้นะคะว่าจริงหรือไม่จริง ก็ใครอยากลองพิสูจน์ก็ลองได้นะคะ ดอกไม้ประจำมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ ก็คือดอกสะเหลา จากที่นุ่นได้ไปดูมานะคะ ดอกสะเหลานะคะ เป็นดอกที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพราะว่าอะไรนั่นแหละคะ ก็เพราะว่าบางคนที่เรียนมาสี่ปี ยังไม่เคยเห็นดอกสะเหลาเลย สำหรับรถไฟฟ้าหรือว่ารถส้มนะคะ ที่เราเห็นเห็นกันอยู่นะคะว่าขึ้นฟรี แต่ความจริงแล้วนะคะ มันไม่ฟรีนะคะ เราเหมาจ่ายไปแล้ว สองร้อย บาทนั่นเอง ใครที่คิดว่าฟรีคิดใหม่นะคะ มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ จะมีทั้งหมด หก ประตูด้วยกันนะคะ ประตูหนึ่ง ประตูสองนะคะ จะเป็นทางเข้าด้านหน้าของมหาวิทยาลัยเลย ประตูสามก็จะเป็นประตูที่เงียบเชียบ เงียบๆ สงบร่มรื่น เหมือนอยู่บ้านๆชนบทอะไรแบบนี้นะคะ ประตูสี่ ประตูห้า ก็จะคลึกครื้น แออัดนะคะ ส่วนประตูหก ก็จะเป็นประตูเล็กๆนะคะ รถยนต์ไม่สามารถเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็คงจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ซึ่งสิ่งที่ควรรู้ในมหาวิทยาลัยนเรศวรยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ก็รอให้น้องๆเข้ามาสัมผัสกับมหาวิทยาลัยนเรศวรกันเองนะคะ แล้วคลิปนี้นุ่นก็คงจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กันด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของนุ่นนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะทุกคน ไปแล้วนะคะ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย